ไม่รู้ว่าพี่คนนี้อึดอัดใจอะไรมันจัดหนักทีเดียว สามแสนกว่าบาทแบบยกเซตเลยค่ะ เราไป checklist กันค่ะว่าพี่เขาจัดอะไรกันบ้างที่ร้านของซอ รายการแรกเลยนะคะก็คือแหนบแหนบทองคำแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นแบบฝังเพชรค่ะ พี่เลือกดีไซน์แบบทั้งสองชิ้นเป็นแหนบทองนะคะ แล้วก็แหนบทองชุบทองคำขาว แล้วก็ยังมีตัวนี้ที่พิเศษขึ้นมาก็คือก้ามปูเพชรแบบล็อกสองชั้นค่ะ พี่เขาเลือกเปลี่ยนก้ามปูเองเลยนะคะ อยากจะให้ซออัปเกรดนะคะ ในเวอร์ชันที่ the best ขึ้น you know และอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือแบบอยากได้อารมณ์แบบสองกษัตริย์คือเป็นแบบเหมือนเงินนะคะ แต่จริงๆข้างในคือทอง แล้วชุบด้วยทองคำขาวนะคะ ซีรีส์นี้คือหลอกตาคนมาก เช่นเดียวกันคอลเลกชันกิ๊บล็อกนะคะกิ๊บล็อกทองแท้ก็ชุบทองคำขาวเช่นเดียวกัน ใส่สลับกับทองนะคะ อารมณ์แบบมีสองชิ้นสองแบบสองคอลเลกชันเอามีคอลเลกชันหรูด้วยนะคะ จัดกิ๊บล็อกไปอีกสักตัวนะคะ เพื่อความเก๋ไก๋ให้กับสร้อยคออุ้ยท่าทางพี่จะมีคนแบบเป็นคนหลายอารมณ์เหมือนกันนะคะเนี่ย และต่อด้วยการเช่าพระท้าวเวสสุวรรณเลี่ยมแบบทองแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสไตล์แบบเพชรล้อมรอบกรอบไฮโซเวอร์ ต่อด้วยเชือกหนังสไปเดอร์ เชือกหนังเกาหลีไม่อุ้มน้ำ โหซอไม่ได้ present ชิ้นนี้นานมากนะ เลือกประกอบกับปล้องทองแบบเรียบนะคะ แบบต่อหมุดแล้วใส่ก้ามปูเก๋ๆ ใส่ในวันแบบชิคๆใสๆเบาๆสบายๆ คือถ้าไม่ต้องพูดอะไรเยอะคือคอลเลกชันนี้นะคะ พี่เขาจัดแบบสไตล์เก๋ๆ แต่ตบท้ายด้วยหัวเลสทองคำที่ปิดการเช่า ที่หน้าร้านของซอไป โอ้โห ลูกค้าเห็นบิลไหมคะ จัดไปแบบจุกๆ หนักๆ ไม่ใช่สองแสนกว่าสามแสนกว่านู่นเลยค่ะ ไม่รู้เก็บกดอะไรมาแต่ขอรับปิดจบเคสคนเดียวแบบแจ่มๆไปเลยขอบพระคุณที่มาจัดสุดกับซอที่รักสิริคลองหลวงค่ะ